ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีได้บันทึกต่อไปอีกว่า ตกเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2500 ท่านพ่อลีได้สั่งการจัดเตรียมงานเป็นการใหญ่โต ประชาชนพระเณรต่างหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเพื่อเข้ามาร่วมประชุมงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษกับท่านพ่อลีที่วัดอโศการาม ทางฝ่ายปกครองนำโดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์จวนอุทายี พระพรหมณี พระธรรมปิฎก พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ทางฝ่ายกรรมฐานศิษย์สายท่านพระอาจารย์เสากันตทิโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทโต นำโดยพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโม กองทัพธรรมแห่งวัดป่าสารวัน พระอาจารย์เทศเทศรังสี พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์ตื้ออาจารย์ธรรมโมเป็นต้น ต่างทยอยกันมาปักกลดที่วัดอโศการาม แพรพรานกาสาวพัดเหลืองอาราม ดังเมืองฟ้าแดนสวรรค์อันสงบ พระอริยสงฆ์ที่น่าเคารพ พระอรหันต์ที่เป็นประดุจเพชรน้ำหนึ่ง ได้ปรากฏกาย รวมอยู่ในที่อันเป็นมหามงคลแห่งเดียว ในปีพุทธศักราช 2500 คือวัดอโศการาม เป็นสถานที่น่าอัศจรรย์ เสียงพระธรรมเทศนาเจื้อยแจ้วจากพระป่าดังขึ้นเป็นระยะระยะ กล่อมเกลาจิตใจ ดับไฟกิเลสผู้ที่จรมารับฟังไม่ขาดสาย พระธรรมเทศนาในครั้งนั้น มีทั้งรสเด็ดเผ็ดมันและกลมกล่อม สลับกับเสียงสวดมนต์สมโภชพระบรมธาตุดังกึกก้อง โดยเฉพาะเสียงธรรม ของท่านพ่อลี ธมฺมธโร สามารถเอาชนะเสียงหมอลำลิเกมโหรี ที่กระเริกอยู่ด้านนอกวัด จนคณะแสดงเหล่านั้นต้องหยุดการแสดงเพราะไม่มีคนดูในบริเวณวัดอโศการาม บางท่านเดินจงกรม บางท่านนั่งสมาธิ บางท่านสนทนาธรรม บางท่านกุลีกุจอกับการต้อนรับครูบาอาจารย์ บางท่านจะตั้งโรงทานแจกจ่าย เสียงโฆษกประกาศหาคนที่พลัดหลงกันเป็นระยะระยะ พระอาจารย์จันทร์เขมปโต พระอาจารย์ชอบธนสโม พระอาจารย์หลุยจนสาโร พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์สามอจินจโน พระอาจารย์สิมพุทธาจาโร พระอาจารย์หลวงตามหาบัวยนสัมปันโน พระอาจารย์เจี๊ยจุนโด พระอาจารย์เฟื่องเชติโก พระอาจารย์ถวิลจินธรรมโม พระอาจารย์วันอุตโม พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร หลวงพ่อพุทธานิโย พระอาจารย์บุญทันทิตปัญโย พระอาจารย์มหาปิ่นชลิโต พระอาจารย์หลวงกตปุญโญ พระอาจารย์สุพัฒน์สุขกาโม พระอาจารย์แว่นธนปาโล พระอาจารย์พันปาเรสโก พระอาจารย์วิริยังสิรินทโร พระอาจารย์บุญยฤทธิ์บัณฑิโต และกลุ่มพระหนุ่มสมัยนั้นมีอีกมากมายที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้หมดมาช่วยงานท่านพ่อลี ธมฺมธโรในครั้งกระนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพและเทวตานุภาพ น่าอัศจรรย์จริงๆสิ่งที่ไม่เคยเกิดเคยมีก็เกิดมีขึ้นได้ด้วยบุญบารมีของท่านพ่อลี ธมฺมธโร ข่าวการฉลองจากปากต่อปากจากหมู่บ้านสู่ตำบล อำเภอจังหวัดแพร่สะพัดไปทั่วประเทศปรากฏว่า งานที่รัฐบาลจัดฉลองในครั้งนั้นมิอาจเทียบเท่า งานที่ท่านพ่อลีจัดที่วัดอโศการามได้เลย นับว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่แปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์ของผู้คนในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก กลิ่นธูปควันเทียนและดอกไม้สำหรับมาสักการบูชาแทบจะหาไม่มี ต้องสั่งจองกันล่วงหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ เหมือนเทพเนรมิตไว้ สิ่งใดขาดเหลือไม่มีการขอเรี่ยไรไม่มีการออกฎีกาบอกบุญ ไม่นานเดียวก็มีคนมาให้เอง ท่านพ่อลีเพียงเขียนใส่กระดาษพันให้กลมๆแล้วท่านก็เอาไปห้อยไว้ที่ข้างฝาผนังศาลา ตามต้นเสาบ้างต่างคนก็ต่างมาแย่งกันสอยต้นบุญที่เขียนบอกสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในงาน ข้าวสารสังกะสีน้ำปลาพริกผ้าไตรดอกไม้ตะปูเป็นต้น เพราะทุกคนคิดว่ามาสอยของสูงเพื่อหาของสูงสุดสุดสอยคือพระนิพพาน ปรากฏว่าเพียงไม่กี่วัน วัดอโศการามเนืองแน่นไปด้วยสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเพียงพอต่อการจัดงานและเลี้ยงคนเรือนหมื่นเรือนแสนได้อย่างสบายๆ เป็นธรรมดาที่จัดงานฉลองอันยิ่งใหญ่จะต้องมีปัญหาไม่มากก็น้อย สำหรับงานนี้หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านได้ช่วยแบ่งเบาภาระประสานปัญหาต่างๆให้จบลงด้วยดีทุกครั้ง นี่แสดงถึงบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่ท่านพ่อลี ธมฺมธโรได้สั่งสมไว้แต่ชาติปางก่อน จึงหลั่งไหลมาเหมือนสายน้ำทิพย์ ที่ไม่มีอะไรสามารถขวางกั้นได้ ขอย้อนกลับมาเล่าเรื่องงานฉลองต่อ ผู้ที่มาสมัครบวชทั้งหญิงทั้งชายมากมายทวีขึ้นทุกที เกินจำนวนที่กำหนดไว้หลายเท่าตัว ส่วนผู้มาร่วมงานที่ไม่ได้บวชจะมีมากเท่าใดไม่ต้องพูดถึง พิธีบวชเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 29 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 รวม 19 วัน ในงานนี้มีพุทธบริษัทผู้ศรัทธาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จากจังหวัดต่างๆถึง 54 จังหวัดมีพระภิกษุมาร่วมประชุมช่วยงานประมาณ 800 รูป มีพระอุปัชฌาย์มาให้การบรรพชาอุปสมบทในงาน 11 รูปคือ 1. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดมกุฏกษัตริยาราม 2. พระพรหมมุนีวัดบวรนิเวศ 3. พระธรรมปิฎกวัดพระศรีมหาธาตุ 4. พระอุบาลีคุณูปมาจารย์วัดราชบพิตร 5. พระศาสนโสพลวัดราชาธิวาส 6. พระธรรมดิลกวัดบรมนิวาส 7. พระยานรักขิตวัดบรมนิวาส 8. พระครูการสินศาสคุณวัดประชานิยมจังหวัดกาฬสินธุ์ 9. พระอาจารย์ศรีลาวัดป่าจังหวัดสกลนคร 10. พระสมุลีวัดประสิทธิ์ไพศาลจังหวัดขอนแก่น 11. พระอาจารย์วิริยังวัดดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี ผู้บวชในงานครั้งนี้มีจำนวนประเภทดังต่อไปนี้คือ อุปสมบทพระภิกษุจำนวน 637 รูป บรรพชาสามเณรจำนวน 144 รูป บวชอุบาสิกาจำนวน 1,240 รูป บวชพราหมณีจำนวน 340 คน บวชตาปะขาวมีจำนวน 34 คน บวชพราหมณ์มีจำนวน 12 คน รวมจำนวนนักบวชทั้งสิ้น 2,470 ท่าน ในระหว่างงานฉลองก็เป็นงานที่ยุ่งยากอยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังคงไม่หยุดนิ่งในเรื่องบุญ และนำพาประชาชนสานุศิษย์สร้างบุญ ท่านคิดทอดผ้าป่า ถวายพระแก้วมรกต และได้นำความคิดนี้ไปปรึกษาพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประดิษฐาสารี พระองค์ท่านทรงยินดีและเป็นเจ้าภาพในกองผ้าป่าทั้งหมดเป็นจำนวน 16 กอง โดยตั้งชื่อบุญนิธิครั้งนี้ว่าบุญนิธิ 2,500 ปี คณะศิษย์ท่านพ่อลีวัดอโศการาม รวมเป็นเงินบุญนิธิทั้งหมด 50,000 บาทเศษ ผลจากดอกบุญนิธินี้ส่งเข้าบำรุงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพิธีฉลอง 25 พุทธศตวรรษในครั้งนี้ มีคณะสงฆ์พุทธบริษัทมาร่วมอนุโมทนา ตลอดจนกระทั่งพระเถระอุบาสกอุบาสิกาถึง 55 จังหวัด มียอดบริจาคจำนวน 840,340 บาท 49 สตางค์ ซึ่งถือว่ามากเป็นประวัติศาสตร์ในสมัยนั้น ที่ไม่มีใครหรือผู้ใดจะสามารถจัดให้ยิ่งใหญ่เทียมท่านได้ สรุปว่าการจัดงานฉลองสมโภช 25 พุทธศตวรรษในปีพุทธศักราช 2500 เป็นอันผ่านไปด้วยดี ท่านพ่อลีกล่าวสรุปผลงานว่า การทำงานครั้งนี้ตกอยู่ในชั้นกลางเท่านั้น เพราะถ้าทำได้ถึงชั้นสูงสุด ท่านต้องได้สร้างฉัตรถวายหลวงพ่อเขาพระงาม พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาล ที่วัดเขาพระงามจังหวัดลพบุรี หลังจากงานฉลองกึ่งพุทธกาลจบลงท่านพ่อลีได้กล่าวชมถึงความทรหดอดทนเด็ดขาดของหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมว่า หลวงปู่ตื้อเป็นผู้เฒ่ากระดูกเหล็กนั่งสมาธิตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างถึง7 วัน 7 คืน แม้แต่พระหนุ่มเณรน้อยร่างกายแข็งแรงก็ทำอย่างท่านไม่ได้ให้พระเณรถือเอาความเพียรของพระผู้เฒ่าเป็นเยี่ยงอย่าง ท่านพ่อลี ธมฺมธโรได้ให้โอวาทแก่สานุศิษย์ต่อไปอีกว่าวันนี้เป็นวันสิ้นสุดของงานฉลองสมโภช 25 พุทธศตวรรษแล้วเราทั้งหลายต่างก็จะแยกย้ายไปคนละทิศละทางแต่ก็อย่าเข้าใจว่าเราห่างไปจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ พุทโธธัมโมสังโฆ จะติดตามพวกเราไปทุกหนทุกแห่ง ในเมื่อเราน้อมรับจดจำท่านไป และปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน แล้วท่านก็กล่าวสรุปความลี้ลับในการเกี่ยวข้องกับเหล่าเทพว่า งานกึ่งพุทธกาล เราขอให้เทพยดาช่วยเราด้วยเหมือนกัน ในระหว่างงานนั้นพายุฝนมาอื้ออึงคนทั้งหลายก็เป็นห่วงว่างานจะเสียท่านพ่อลีบอกว่าถ้าฝนตกก็จะต้องทะเลาะกับเทวดา ท่านจัดงานเป็นแรมเดือนถึงแม้จะมีเสียงฟ้าอื้ออึงร้องโครมครืมแต่ฝนก็ไม่ตก เมื่องานเสร็จเท่านั้นแหละ วันต่อมาฝนตกเหมือนเทน้ำเทท่า ขยะมูลฝอยที่อยู่ภายในวัดอโศการามที่คนมาร่วมงานทิ้งไว้เกลื่อนกราด ถูกน้ำทะเลซัดสาดหายเกลี้ยงไปภายในพริบตา สร้างปริศนาสงสัยให้แก่ผู้คนที่พบเห็น ท่านพลีกล่าวย้ำว่า ผู้รู้จริง ย่อมจะใช้ประโยชน์จากเหล่าเทวดาได้ จบงานฉลองกึ่งพุทธกาลแล้ว ท่านพ่อลี ธมฺมธโรได้ประกาศระเบียบปฏิบัติของพระภิกษุสามเณร สำนักวัดอโศการาม ในวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2500 โดยให้พระครูกาลสินธุ์สัสคุณเป็นผู้บันทึก พระมหาเฉลิมเป็นผู้คัดลอกและพระภิกษุวัดเป็นผู้พิมพ์โดยข้อปฏิบัตินี้ให้รักษาสืบไปจนกาลประวสานความว่า พระภิกษุสามเณรที่บวชณวัดอโศการาม และสำนักวัดอโศการามตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2500 เป็นต้นไป เมื่อได้แยกย้ายไปจำพรรษาณสถานที่ต่างๆถ้าไปอยู่จำพรรษาในคณะที่ต่างสังกัดโดยความคิดเห็นของตนซึ่งไม่มีคำสั่งของเจ้าอาวาสถือว่า พระภิกษุสามเณรรูปนั้นขาดจากสำนักนี้ให้ขึ้นอยู่กับสำนักที่ตนอยู่จำพรรษา เมื่อจะกลับมาสถานที่เดิม ต้องจัดการตามระเบียบของทางคณะสงฆ์เสียก่อน จึงจะร่วมสังฆกรรมได้โดยความวินิจฉัยของเจ้าอาวาสหรือเจ้าสำนักเสียก่อน ถ้ารูปใดไปจำพรรษาอยู่ในคณะเดียวกันโดยร่ำลาเจ้าอาวาสและเจ้าสังกัดนั้นๆ ผู้ให้อยู่จำพรรษารับรองให้ถือว่าเป็นการใช้ได้ในคณะ อีกแผนกหนึ่งเจ้าอาวาสได้มอบหมายให้ไปยอมพรรษาในวัดนั้นๆสมภารรับยินยอมรับไว้โดยความเห็นชอบของเจ้าอาวาสผู้นำฝากก็ถือว่าเป็นการใช้ได้ในทางคณะ เมื่อภิกษุสามเณรรูปใดลาสิกขาภายในวัดอโศการาม ขอให้ผู้รับในการลาสิกขาบันทึกใบสุทธิเพื่อให้ทราบว่าได้ลาสิกขาตั้งแต่วันที่เดือนพ.ศ. พระภิกษุสามเณรที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ตั้งแต่3 วัน 7 วันขอให้ตรวจดูใบสุทธิเสียก่อน ถ้าเป็นภิกษุไม่ว่ารูปใดรูปหนึ่ง เมื่อจะเข้ามาร่วมอุโบสถสังฆกรรมได้ ถ้าต่างสังวาสตามระเบียบคณะสงฆ์แล้วถึงแม้จะนำสุทธิไปแสดงก็ยังทำสังฆกรรมไม่ได้ต้องแนะนำให้เข้าใจในทางระเบียบการคณะสงฆ์เสียก่อน จึงให้ทำสังฆกรรมอันสมควรแก่ตนต่อไป ระเบียบหรือธรรมเนียมของภิกษุผู้ใฝ่ใจทางวิปัสสนาธุระของวัดอโศการามซึ่งเคยประพฤติปฏิบัติกันมาแต่บุรพาจารย์มีหลักประจำอยู่9อย่างคือ 1. การศึกษาระเบียบธรรมเนียมธรรมวินัยโดยความเคารพ 2. การอบรมบ่มตนเองเพื่อความเป็นไปในทางจิตเพื่อความเป็นไปถูกต้องตามองค์อริยมรรคทั้ง8ประการโดยความเคารพอย่างยิ่ง 3. วิธีการเผยแผ่ตามธุระหน้าที่ของวิปัสสนาธุระโดยความเคารพตามความเห็นชอบของคณาจารย์ในสำนักนั้นๆไม่ให้ทำขึ้นโดยพละการของตนเอง นี้เป็นธรรมเนียมของบุรพาจารย์เคยปฏิบัติกันมา 4. พระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นผู้อยู่ในนิสัยยังไม่พ้นนิสัยมุตคืออยู่ในระหว่างการศึกษาอบรม ต้องเคารพในการศึกษา ในการอบรมตามระเบียบพระวินัยจนกว่าจะพ้นนิสัยมุตตามพระพุทธานุญาต 5. เมื่อพระภิกษุสามเณรรูปใด ต้องการไปหาวิเวกหาความสงบ ในการอบรมตนของตนต้องไปด้วยความเห็นชอบของผู้ปกครองเสียก่อนอย่าหลบหลีกปลีกตัวไปทั้งที่เป็นความดีความปรารถนาดีแต่ผู้ปกครองไม่เห็นชอบด้วยถือว่าเป็นการไม่ควร ฉะนั้นผู้ที่จะไปควรนำความคิดนึกของตนนั้นไปปรึกษาหารือผู้ปกครองเสียก่อนจึงเป็นการควรแก่ธรรมเนียมนั้นๆ 6. เมื่อไป จะไปธุดงค์วิเวกต้องมีภิกษุผู้เป็นหัวหน้าเป็นผู้สมควรนำไปจึงถือว่าเป็นการไปโดยชอบถ้าใครไปโดยความนึกคิดของตนและไปโดยลำพังเช่นไปองค์เดียว การไปนั้นๆไม่ถือว่าเป็นการไปโดยชอบของสำนัก 7. พระภิกษุสามเณรเมื่อจะไปในถิ่นใดๆเพื่อวิเวกก็ดีห้ามไม่ให้เอาแม่ชีเป็นไวยาวัจกรติดไปด้วยหรือเป็นเพื่อนนำทาง เว้นไว้แต่เราไปโดยไม่รู้เรื่องของเขา 8. ภิกษุสามเณรจะไปที่ใด ต้องให้มีไวยาวัจกรผู้ชายติดไปด้วยถ้าไม่มีหรือไม่สามารถแล้ว ห้ามไม่ให้ไป หรือออกจากอาวาสโดยลำพังตนเองคนเดียว ไม่มีปัจฉาสมณะคือเพื่อนภิกษุด้วยกัน ไม่ว่าจะไปในการใดๆเมื่อใครประพฤติตนเช่นนั้นถึง3 ครั้งว่าไม่ฟัง ให้ทางผู้ปกครองยึดไปสุทธิพระภิกษุสามเณรรูปนั้นเสีย ห้ามมิให้ภิกษุสามเณรทุกรูปไปเกี่ยวข้องกับคณะอุบาสิกาแม่ชีในเวลากลางคืนและกลางวัน โดยไม่มีเหตุจำเป็น และห้ามไม่ให้อุบาสิกาแม่ชี ไปมาหาสู่พระภิกษุสามเณรในเวลากลางคืนและกลางวันโดยไม่มีเหตุจำเป็นและไม่บังควร เมื่อใครรู้ว่า ไม่เป็นการสมควรแก่พระธรรมวินัยให้ตักเตือนว่ากล่าวเสียก่อนเมื่อไม่ฟัง ขอให้นำไปแจ้งแก่ผู้ปกครองฝ่ายพระและฝ่ายอุบาสิกาให้ทราบถึงแม้เป็นการสมควรแก่พระธรรมวินัยอยู่แล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องระมัดระวังสำรวมด้วยดีอันหนึ่งผู้ต้องการศึกษาอบรมตนจะไปวิเวกเดินธุดงค์ แสวงหาความสงบตามพุทธานุญาตให้ศึกษาใน 1. ธุดงควัตร13 2. ขันธวัตร14 3. เสขียวัตร75 4. โพธิปักขิยธรรม37ประการ 5. พุทธประวัติโดยย่อหรือโดยพิสดาร และให้ศึกษา 6. กรรมฐาน40ห้อง เมื่อได้ศึกษาด้วยดีแล้วจึงเป็นการสมควรแก่การไปนี้เป็นหลักสำคัญของภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นผู้แสดงตนในทางวิปัสสนาธุระเพื่อความปลอดภัยของตนเองและห้ามไม่ให้ใช้ดิรัจฉานกถา ประกอบในการไปอยู่ของตนเช่นใช้เวทมนต์กลคาถาอยู่ยาเสน่ห์เล่ห์กล หลอกลวงเพื่ออามิตรเมื่อไปอยู่ในสถานที่ใดๆจำเป็นจะอยู่จำพรรษาในถิ่นนั้นต้องมีสังกัดในการอยู่โดยชอบของธรรมเนียมเจ้าสำนัก ข้อกฎที่กล่าวมานี้เป็นความดีความชอบของสมณะนักบวชเพราะนักบวชในพระศาสนาของเรามีอยู่4จำพวกคือ 1. อุปชีวิกาบวชมาเพื่ออาศัยพระศาสนาเป็นอาชีพโดยไม่คำนึงถึงระเบียบพระธรรมวินัยที่ดี 2. อุปมุหิกาบวชหลงงมงายไม่เคารพศึกษาพระธรรมวินัยให้ถูกต้อง 3. อุปทุสสิกา บวชมาประทุษร้ายพระพุทธศาสนาไม่ศึกษาระเบียบพระธรรมวินัยล้มเลิกพระธรรมวินัยที่ควรบัญญัติแต่งตั้งที่ไม่ควรแก่พระธรรมวินัยตามชอบใจของตนเอง 4. อุปนิสรณิกาบวชเข้ามาศึกษาอบรมแสวงบุญอบรมตนและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย มาบวชด้วยความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ตั้งใจอบรมประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยโดยเคารพโดยถูกต้องตามสมควรแก่โอกาส สรุปลงมีอยู่3จำพวกคือ 1. ปลอมบวชเพื่อแต่งตั้งขึ้นมาตามลัทธิศาสนาโดยไม่มีครูไม่มีอาจารย์ จักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสักปานใดก็ตามไม่ชื่อว่าบวชโดยชอบเรียกว่าลักเพศบวชตนเอง 2. บวชปลอมคือมีพระอุปัชฌาย์อาจารย์ถูกต้องตามพุทธบัญญัติแล้วไม่เอื้อเฟื้ออาลัยในสิกขาบทวินัย ปฏิบัติไปตามหมู่ตามคณะตามความเคยชินความประพฤติไม่เป็นไปตามสมณเพศมีนิสัยใจคออันหยาบใช้อำนาจไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัยถือตามความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ที่เรียกว่าอัตตาธิปไตยนี้ประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่ง เมื่อบรรพชาอุปสมบทถูกต้องตามพุทธบัญญัติแล้วตั้งใจศึกษาในไตรสิกขาโดยเคารพแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใสน้อมตนประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา ตามพระอุปัชฌาย์อาจารย์สั่งสอนไว้แล้วในเบื้องต้นเช่นเรียนกรรมฐาน5ไตรสรณคม3กรณียกิจ4เมื่อได้ศึกษาแล้วยินดีปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้นๆโดยความเคารพบูชาพระศาสนา แสวงหาความดีให้เกิดขึ้นตามภาวะของตนที่เรียกว่าธรรมาธิปไตย แต่ไม่สามารถที่จะทำตนให้ถึงอริยมรรคธรรมได้ก็อยู่ในภาวะไม่แน่เหมือนกัน อาจที่จะแปรรูปไปเป็นอย่างอื่นได้เพราะโลกียปฏิบัติแต่ก็ยังพอดูได้ พระจริงๆนั้น ย่อมสำเร็จผลทางใจ ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะแลเห็นได้ ในบาลีคำที่ว่าพระนั้นมาจากอริยภูมิอย่างต่ำ นับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปมีพระธรรมวินัยบังเกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจอันเกิดในการอบรมสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนาจนละสังโยชน์ได้ตามกำลังเรียกว่าสุปฏิปันโนจึงเข้าลักษณะที่บวชจริง 3. บวชจริงส่วนบวชจริงนั้นธรรมะย่อมเกิดขึ้นในใจตนเองเกิดความเชื่อความเลื่อมใสเห็นโทษเห็นภัยในโลกี เห็นคุณความดีในทางพระพุทธศาสนาว่าเป็นสิ่งที่จะปลดทุกข์ออกจากตนได้จริงแล้วไปขอเข้าบรรพชาอุปสมบทในสำนักใดสำนักหนึ่งโดยถูกต้อง ทำความเคารพในการศึกษาอบรมตนเองตามไตรสิกขา มีศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น โดยความภาคเพียรจนกว่าจะบรรลุคุณงามความดีที่มุ่งหมายลักษณะเช่นนี้เรียกว่าบวชจริงคือเข้าขั้นพระอริยสงฆ์คุณธรรมเหล่านี้ย่อมสำเร็จได้จากความเพียรไม่เห็นแก่ตนแก่โลกและอามิตรใดๆตั้งใจปฏิบัติธรรมเป็นชีวิตเอาชีวิตเป็นธรรม